หันธรรมยังธาตุปัจเจเวคณะปาทังพนามาเส ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนี้ ยาทิทางจีวรัง ตาทุปปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือจีวร และคนผู้ใช้สอยจีวรนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอาชิคุชนิยานิ ก็จีวรทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชิคุชนียานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางปิณฑปาโต ตาทุปปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และคนผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพโพปนายังปิณฑปาโตอาชิคุชนิโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชีคุชนิโยชายาติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนี้ ยาทิทางเสนาสนัง ตาทุปพุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และคนผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอาชิคุชนิยานิ ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาชิคุชนียานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทังคิลานะปัจจยเภสัชปริคาโร ตาทุปพุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ และคนผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพโพปนายังคิลานะปัจจยาเพสัชชปริคาโรอาชิคุชนิโย ก็คิลานะเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยาจิคุชนิโยชายาติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน